ปทุมธานี วัดสิงห์สามโคก จัดพิธีเวียนเทียนวันอาสาฬหบูชา รอบอุโบสถเก่าแก่อายุ 355 ปี พร้อมด้วยจุดดวงประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ณ วัดสิงห์ ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี เมื่อเวลา 20 นาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่า คุณพัฒนา กันอำพล คุณพนารัตน์ กันอำพล ประธานกรรมการบริษัท KCI Engineering ให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีเวียนเทียนเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีกันอย่างมากมาย มีพระสมุห์อรรถพล อนุจารี เจ้าอาวาสวัดสิงห์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ วันอาสาฬหบูชาซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกของโลก บรรยากาศพิธีเวียนเทียนรอบอุโบสถเก่าแก่ที่วัดสิงห์สามโคกนั้น ทางวัดและประชาชนร่วมกันจุดถ้วยน้ำมันขนาดเล็กที่วางเรียงรายรอบอุโบสถ ให้เกิดแสงสว่างเป็นดวงประทีปอย่างสวยงาม ยังเป็นการบูชาแสงสว่าง เชื่อว่าจะทำให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีแสงสว่างนำทางชีวิตให้โชติช่วงชัชวาล ดังแสงจากประทีป มีพระสมุห์อรรถพล อนุจารี เจ้าอาวาสวัดสิงห์ จังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดสิงห์สามโคก นำสวดสรรเสริญพระรัตนตรัย นำประชาชนเวียนเทียนประทักษิณครบ 3 รอบ น้อมนำคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาปฏิบัติเรื่องที่ง่ายที่สุดคือการทำความดีละเว้นความชั่วทั้งปวง ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วโดยเฉพาะการทำความดีที่ง่ายที่สุดก็คือการรักษาศีลห้า วันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมที่ตรัสรู้เป็นครั้งแรก จึงถือได้ว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นประกาศพระพุทธศาสนาแก่ชาวโลก โดยแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร มีหลักธรรมสำคัญ 2 ประการคือ 1. มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลางไม่ใช่ชีวิตสุดโต่งในทางใดทางหนึ่ง 2. อริยสัจ ความจริงอันประเสริฐ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค โปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า จนพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้บรรลุธรรมและขอบวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา จึงถือว่าวันนี้มีพระรัตนตรัยครบองค์สามบริบูรณ์ครั้งแรกในโลก คือมีทั้งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สหรัฐแก้วตา ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน